สุดเป๊ะสุดปังเข้าเน้นๆนะคะงวดก่อนเลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชคมาแล้วนะคะ ชุดนี้เป๊ะเด็ดมากนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะงวดก่อนเน้นๆเลยนะคะเก้าสองนะคะ งวดนี้นะคะไปรับชมพร้อมๆกันนะคะเลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชคนะคะจะให้เลขอะไรมาบ้างนะคะ นี่เลยนะคะเลขเด็ดปฏิทินจีนงวดนี้นะคะตรงกับวันตรุษจีนนะคะ วันที่หนึ่งกุมภานะคะสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำเดือนยี่นะคะ นี่เลยนะคะฉบับนี้นะคะเป็นฉบับที่หกแล้วนะคะที่ช่อง สาม เอ นำมาฝากให้ท่านผู้ชมรับชมนะคะเลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะ มองดูซูมเข้าไปนะคะ มองปราเดียวมองเห็นเป็นเลขหก สาม แล้วก็ สามนะคะนี่เลยนะคะ หก สาม สามนะคะบางคนบอกว่า หก เจ็ด สามนะคะนี่เลยนะคะดูดีๆนะคะ บางคนก็บอกว่าหก สอง สามนะคะ ดูได้หลายมุมนะคะเลขที่เกี่ยวที่พันกันนะคะซึ่งฉบับนี้ ที่ผ่านมานี้ให้เป๊ะมากนะคะเข้าตรงๆเก้าสองงวดที่ผ่านมานะคะ เลขเด็ดปฏิทินนะคะให้โชคกับผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะถูกรางวัลที่หนึ่ง ทำรางวัลที่หนึ่งแตกก็มีมาแล้วนะคะเพราะการแปลตัวเลขจากปฏิทินนะคะพินิจพิเคราะห์ไขเลขปริศนาของปฏิทินนะคะเลขที่เกี่ยวที่พันกันให้โชค แตกมาแล้วนะคะงวดนี้นี่เลยนะคะตามนี้นะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะซินเจียยุอีซินนี้งวดชัยนะคะขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ